นะครับลูกนี้เรียบร้อยเลยอ่ะ นี่โอ้โห โอ้นี่โอ้เข้าใจเตะด้วยนะครับเตะเข้าเข้าเส้นเลยอ่ะ ชูมือไม่ไหวเนี่ย
นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
ไม่แล้วบอกเดินจับเลยไหม
เจ็บที่ก็ด้วยบวมเยอะไหม ไม่เห็น โดนบัง
มันแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ชีวิตมันแก้ปัญหานี้ไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้หนูถีบใช่ไหมเขาฟรีคิกอยู่ใช่ไหมฟรีคิก
ก็บอกว่าถีบไม่ได้เตะไม่ได้ก็บอกแล้ว
แล้วเงี้ยไปแทงเงี้ยไปแทงกันหน่อยเงี้ยไปแทง
ไม่ใช่ของไม่ดีลูกเราไปโดนเต็มเลยต้านไม่อยู่
ไม่เป็นไร
ต้านไม่อยู่ ตอนช่วงนั้นตอนที่เราโดนปุ้งสะดุ้งครับต้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปหาเราถ้าเรายืนอยู่คือเราเจ็บแน่ใช่ไหมลูก
ก็ถึงถามว่าเดิน
แล้วมันแล้วมันปิดไปครับเจ็บมาก
รู้
ไม่ใช่ก็ถามว่า เดินเลยไหมก็บอกว่าเดินเลยไหม
กลับนั่นเลย
มันต้องเดินเลยใช่ไหมเกมมันก็จะเปลี่ยน
พอเราโดนโดนมันมีแผลแล้วสะดุ้ง
ไม่เราเดินเลยเกมมันจะเปลี่ยน
เตะยาง เตะแรงเราไม่ได้บังลูกเราถีบเราไม่ได้บังเลยมันก็ออกสับปั๊บปั๊บปั๊บต้องดีแล้ว ต้องชนแล้ว
ตรวจดูขั้นต้นแล้วเป็นไงไม่เป็นไร
กระดูกไม่หัก
ไม่ไม่หักนะพี่ไม่ต้องเอ็กซเรย์นะ แต่มันเจ็บขาบ่อยนะพี่
กล้ามเนื้อ กระดูกไม่เป็นไรฮะ
เล็กร้าว
ฮะ
กระดูกมันเล็กร้าว
อืมถ้าร้าวถ้ามันมันต้องบวมแบบนี้เลย ถ้ามีมีหักมีร้าว มันจะต้องบวมเป็นลูกมะกรูด
ครับ
พูดพูด
เคยได้แชมป์รุ่นไหนไหมน้อง
ไม่เคยครับมีแต่ได้ของภาคอีสานเดียว
อ่าภาคอีสานนะที่ มาตรฐานเนี่ยยังไม่เคยได้เลยเอาละครับวันนี้เอาเข็มขัดแชมป์ไปฝากใครบ้าง
ก็ฝากพ่อแม่นะครับ
อ่าที่ไหนฮะที่ไหน
ที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อที่บุรีรัมย์เอาฝากใครอีกครับ
ก็ฝากเนี่ยลูกพี่ครับไปหลายคนครับเฮียตึงก็สองครับ
อ่าครับผมหลายคนเลยนะวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะกิ่งซางในวันนี้ความฝันเป็นจริงแล้ว อายุเท่าไหร่ครับ
เก้า
สิบเก้าปีจังหวัดไหน
บุรีรัมย์
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เลยฮะบอกเลย
คุณพี่น้องชาวบุรีรัมย์และ เอฟ ซี ที่ติดตามวันนี้ผมทำ
ทำสำเร็จแล้ววันนี้ซ้อมที่ไหน
ช่วยให้ทุกเส้นเลยเนี่ย
สวัสดี ครับวันนี้ เกมการชกเริ่มไปไหน
วันนี้ก็มองว่า ผมนี่สุดยอดเลยนะครับอาวุธหนักกว่าเยอะๆแล้วก็มีลูก เตะตัดล่างว่าเตรียมมาแล้วก็ได้ซ้อมดีได้พวกปั้มพวกแสงมณีพวก สีทองที่จะปั้ม มั่นใจด้วยครับตอนนี้มันเด็กมั่นใจด้วยครับเด็กตั้งใจซ้อมด้วย
ครับผมอ่ะไปด้วยค่ายมวยหน่อยครับพี่
ค่ายมวย คือสารวัตรจีนะครับอยู่ในกระชายซอยห้าสามครับเขตบางบอนนะครับก็เต็มที่ครับเด็กๆคนไหนที่มีความตั้งใจครับผมยินดีครับสนับสนุนแล้วก็พวกผมนะครับก็สนับสนุนเสื้อผ้านะครับเกรดดีชั้นดีนะครับติดต่อสนใจติดต่อได้เลยนะครับ
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
อ่า ต้อง ต้องให้เฮียต้องนิดนึงครับเฮีย
เอาละครับ
ให้เฮียเจ้าของแบรนด์ครับเฮียยงครับ
เอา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 ติดต่อที่ไหนครับผม
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของแบรนด์บอลทูบี muaythai ครับ
อ่า
ครับผมก็ทำให้กับพวกพีเคแสนชัยทั้งหมดครับ
อืมครับผมครับผมเอาละครับใครที่เป็นแฟนมวยก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผม
ครับผม ครับผมยินดีรับใช้ครับ
ยินดีรับใช้นะครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
เอาละครับผมยินดีกับแชมป์คนใหม่ครับกิ่งซางเล็กตอนหลักสองนะครับผมนี่ฮะบรรยากาศเป็นไงฮะชื่นมื่นชื่นมื่น